บรอกโคลี่อ่าโหอันนั้นที่เป็นผักบรอกโคลี่ใช่ไหมบรอกโคลี่ <laughs> เหมือนใช่ไหมล่ะ น่ารักจังน้องปายบอกขอบคุณค่ะ ตรงนี้จะต้องเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มๆแต่มันหายไปแล้วค่ะลูกสาวไปทิ้งแล้วทิ้งตรงไหน เสร็จแล้วพี่ก็จะใส่สีนี้แล้วกัน น่ารักจริงๆ ขอบคุณจุ๊บจุ๊บน้องปาย อีกสองนาทีผมไปแล้วนะพี่ โอเคค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆ ไม่ใช่น่ารักจังแต่เป็นน่ารักจุงเพื่อนบอก <laughs> ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะ แล้วก็มีหญ้าด้วยใช่ไหมคะ สวยมากๆ ขอบคุณมากค่ะ ตอนพี่วันเด็กๆ พี่ได้ ได้หนึ่งเหรอ ใช่ไหมคะ น้องปายถามอย่างเงี้ย พี่ไม่ได้ไปแข่งค่ะ ตอนตอนพี่เด็กๆใช่ไหม พี่ก็ อาจจะได้คะแนนเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เต็มสิบใช่ไหม วิชาวาดรูป ถ้าเต็มแปดก็อาจจะได้แปดค่ะ เต็มหกก็ได้หกใช่ไหม สุดยอดไปเลยพี่ ลูกสาวพี่เหมือนน้องไปเลย พี่เจออะไร เอาไปทิ้งหมด <laughs> ขนาดรองเท้าผมอะพี่มันเอาไปทิ้งอยู่ในถังขยะใช่ไหมล่ะ ลูกสาวพี่เอาไปซ่อนอะไรก็ซ่อน ซ่อนจนหาไม่เจอค่ะ ไมค์พี่เพิ่งซื้อมาเผื่อแบบจะได้คุย เผื่อว่ามีคนมาดูน้องๆมาดูอะไรแบบนี้จะได้คุยกัน ไม่ให้มันมีเสียงพัดลมเข้าไปแทรกใช่ไหมคะ ลูกสาวเอาไปไปซ่อนตรงไหนไม่รู้พี่หาไม่เจอเลย ไม่ได้ใช้เลย กำลังซนค่ะเด็กกำลังซน แต่อยู่กับคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าเขาเอาไม่อยู่ค่ะ ต้องแม่อะไรก็แม่ เดี๋ยวดูอีกหน่อย โอเคค่ะ ตอนนี้พี่พี่ก็เสร็จเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักก็ พี่จะไปดูลูกสาวก่อนค่ะ หนูตอนปหนึ่งหนูรับระบายสีได้ที่หนึ่งเลย น้องปายบอกโอ้โหเก่งค่ะ เก่งจังเลย สมัยเด็กๆพี่พี่ไปโรงเรียนใช่ไหมพี่แล้วพี่ก็เดินไปบ้านไม่ได้ไกลมาก อยู่บ้านนอกอะแล้วเห็นอะไรเห็นต้นไม้อะไรแบบนี้พี่ก็สังเกตดูแล้วก็อยากวาดรูปจังเลยอะไรแบบนี้ คนที่ชอบวาดเนี่ยก็จะแบบจินตนาการไปเรื่อยใช่ไหมคะอยากอยากวาดแบบนี้อยากทำแบบนี้ ในหัวแบบมีแต่วาดอยากให้มันออกมาแบบนี้